สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องแม่น้อยพารวยมื้อนี้แม่น้อยพารวยก็ได้เดินทางเข้ามาวัดพระอาจารย์ตีเนาะค่ะ เพิ่น ก็ว่าเพิ่นได้แนวทางแล้ว งวดที่แล้วเลข ของพระอาจารย์ตีเฮากับเข่าอยู่เนาะค่ะ ถ้า เอฟ ซี ได้เบิ่งก็สิเห็นอยู่เนาะค่ะแอดก็ได้เข้ามาถ่ายทำอยู่งวดที่แล้ว เลขของพระอาจารย์เพิ่นกับเข่าค่ะงวดนี้ก็มาไปตามต่อเนาะค่ะว่า พระอาจารย์เพิ่นสิได้แนวทางตัวใดมามาค่ะ ตามแม่น้อยมามาไปฟังนำกัน
ออกไปล่ะ
กราบนมัสการครับอาจารย์ครับ
จ้าเจริญพรจ้า YouTube ทุกช่องเนาะ
กราบนมัสการค่ะ
มลการพารวย แล้วก็ แม่นวลบ่
จ้า
แม่นวลพารวย
แม่นวลแม่นางแม่น้อย
แม่นางแม่น้อยเนาะ
จ้า
พารวย
สอพาโชค
กะ เมื่อนี้กะ ผักส้มใหญ่เห็ด สีหัวตะลงมา หมอลำหัวตะลงหันพวกหนึ่งหัน
มันก็ลงห่านสิค่ะ
<laughs>
เบิ่งมือเรายังเปื่อนอยู่ค่ะ
เออมือก็ยังเปลี่ยนอยู่ ก็คือว่า ก็ เป็นมิตรไม้อันดีที่ทาง YouTube ได้มา ติดตามเออ ให้เลี้ยงโชคแล้วก็ได้เลี้ยงในการสร้างวัดว่าอารามของเฮาเนาะ คือว่าการท่าสีก็ยังขาดเจ้าภาพสี เออดวงเนตรก็ได้แล้ว ก็
อ๋อตรงนี้ได้แล้วอาจารย์
ได้แล้วดวงเนตรก็มีเจ้าภาพแล้ว ก็รอดตาสร้างเขามาติด แล้วก็ อุณโลมก็ได้แล้ว
อุณาโลม
เอออุณโลมก็มีเจ้าภาพเพิ่นถวายมาหมื่นหนึ่ง เออดวงตาก็ หมื่น หมื่นหนึ่ง ก็ แล้วก็เหลือแต่สีสีกับกระเบื้อง
นั่นสีก็กระเบื้องที่สิปู
ปูกระเบื้อง แล้วก็กับงานพุทธาภิเษกเพราะว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดผ้าป่า
จ้า
เฮ็ดผ้าป่าจะก็สิหาแจกหาเจ้าแลนให้เนาะ
ครับ
ทั้งเฮาก็บ่มีเอ่อ เอ่อยังกรรมการ กรรมการที่ว่าจะเป็นเอ่อหน่วยหาทั้งในสิญาติโยมไปแจกเฮาก็บ่อยากให้ลำบากญาติโยม เพราะว่าโควิดมันก็หลาย ขึ้นมาเรื่อยเฮาก็คอยเฮ็ดคอยสร้างไปนี่ล่ะ แต่ว่า แนวทางก็มีให้อยู่ ก็คือว่าก็ให้พากันพิจารณาเบิ่งหยิบสวย ให้หยิบสวยลอตเตอรี่ให้เป็นอันนั้นคนบอกอยู่พี่คนหมุนอยู่บางกอกมันก็ บ่คือกันเนาะ ก็ให้ เอฟ ซี มีโชคมีลาภกันทุกคน ทุกท่าน ก็สิบ่ได้เว้าหลายดิ <laughs> มาสิ
เราสิบ
เขียนให้รถ
เราสิบนาทีผลนะอาจารย์
เออ
อืม
ก็
ได้ฮอด
มา ที่มีตัวร่องมันอยู่เด้อ
มีตัวเด่นแต่ก็มีตัวรองเนาะอาจารย์เนาะ
จ้ะ ให้เฮาไปเบิ่ง มันก็บ่หลายตัวดอก
ตัวเลขนี่เป็นตัวเลขนิมิตหรือตัวเลข ได้มาจากไหนครับอาจารย์ครับ
มองเก้าเฮาอ่ะแหล้วพ่อ
โอ้พุ่มต้นโพเด้เนาะ
จ้ะ จ้ะ
ต้นโพทางเขามา
อืม
พุ่มต้นโพ
เพิ่นให้งวดแรกนี่เนาะงวดวังหันอาจารย์
จ้างวดแรกนี่งวดสองเด้อ
จ้า
งวดที่สองโอ้แสดงว่าเพิ่น
อาจารย์บิณฑบาตมาเดี๋ยวเห็น ตัวเลขมาสั่นว่าก็เลยได้ไปทายทำ
นะตอนนี้พระอาจารย์เพิ่นก็กำลังเขียนให้ครับ
ก็อย่าลืมว่าหกกับเก้ามันตัวเดียวกันเด้อ หกกับเก้าตัวเดียวกันมันก็ซ้ำตัวเดียวกันนั่นแหละเด้อ สิเขียนให้นำสิเขียนให้ไปนำให้มัน มานั่น
หกกับเก้าตัวเดียวกัน
เออหกกับเก้าตัวเดียวกัน
ครับ
บานี้ตัวเน้น
ตัวเน้น
ตัวโค้งสุดท้าย นี่เด้อ ตัวนี้ตัวเน้นเด้อ
เก้าศูนย์
ถ้าวิ่ง เก้า วิ่ง เจ็ดเนาะ
วิ่งเก้าวิ่งเจ็ดบนล่างเลยบ่ค่ะ
จ้า จ้า
วิ่งเก้าวิ่งเจ็ด
ขยันสิลืมสามกับแปดมันตัวเดียวกันเด้อ
เจ็ดสามเจ็ดแปดบ่ค่ะ
อันนี้สองตัว ปอสามกับแปดเป็นตัวเดียวกันเท่าเจ็ดทั้งสี่มันจะเป็นตัวเดียวกันนี่ เมื่อล่ะสามกับแปดเมื่อล่ะเท่าเจ็ดทั้งสี่มันจะเป็นตัวเดียวกัน
ค่ะ
อืม
เห็นบ่
อืม
มีสองตัว
อ๋อ ก็อย่าลืมว่า สามกับแปด
คือกันตัวเดียวกัน
มันตัวเดียวกัน
ค่ะ
เนาะ
เจ็ดสามเจ็ดแปด
เออ แต่ว่านี่แหละสองตัว ถ้าวิ่งวิ่งเก้าวิ่งเจ็ด เจ็ดเก้ามันก็อยู่ในหันอยู่แล้ว นั่นล่ะ นี่นะครับ ก็ให้ เอฟ ซี หยิบสวยทางลอตเตอรี่ ลองเบิ่งเนาะ มันบ่แน่บ่นอน แต่ว่า ฟุ่มเขามาบอกว่าจะถิ่มตัวเก่าเด้อตัวยุคปลายบนว่าท่าน
ตัวอยู่ปลายบนหมายความว่า
ปลายบนไอ้ มันศูนย์หนึ่งเก้าวะ
ศูนย์หนึ่งเก้า
อ๋อปลายบน
เออ มันก็ยังยังอยู่คือเก่า
ศูนย์หนึ่งเก้า
แต่ว่าตัวเน้นให้เน้นเจ็ดเก้าศูนย์ ถ้าวิ่งก็วิ่งเก้าวิ่งเจ็ดก็ให้พากันพิจารณาเบิ่ง อาจารย์ก็บ่ฮู้ว่าสิตัวใดแต่ว่าภูมิเจ้าที่เขาให้ มาแบบนี้
ค่ะนี่ก็คือตัวเลขของพระอาจารย์ตีเนาะค่ะ เพิ่นก็ว่าเพิ่นนั่งเอาอยู่สามมื้อสามคืนเนาะค่ะ ถ้ามากกระจัดถ้าคัดกระพานเด้อค่ะทางช่องเฮาก็เป็นเพียงสื่อกลางให้แนวทางเท่านั้นเนาะค่ะ ตัวเลขก็บ่ว่าอาจารย์ไหนเซียนไหนมันก็มีเขามีหลุดเป็นธรรมดาเนาะค่ะก็โปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟัง ทางช่องเฮาเป็นเพียงสื่อกลางให้แนวทางเท่านั้นผิดถูกก็บ่ว่ากันเนาะค่ะ เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องแม่น้อยพารวยเนี่ยเด้อค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง เฮาสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆมาให้เฮาเบิ่งต่อไปเนาะค่ะ มื้อนี้แอดก็สิขอจบคลิปเอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนเอาไว้คลิปหน้าเฮาก็จังค่อยมาพ้อกันใหม่เนาะค่ะขอให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮา โชคดีในวันที่หนึ่งมื้ออื่นนี้กันสุขคนเนาะค่ะสวัสดีค่ะ